ขอสวัสดีทุกท่านที่เลื่อนผ่านมาเห็น และเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ ที่ทุกท่านนั้นได้มาเห็นคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่ท่านกำลังจะเปิดทรัพย์รับโชคเปิดดวงชะตารับเอาเงินเอาทองเข้ามาในชีวิต ดวงชะตาวาสนา ดวงแห่งความโชคดีกำลังจะเข้ามาในชีวิตของท่านแล้ว ตามตำราโบราณโหราศาสตร์ได้กล่าวไว้ว่า ดวงชะตาวาสนาของคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น ได้เปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เพราะนี่คือโชคชะตา ฟ้าลิขิตได้ปั้นแต่งขึ้นมาแล้ว ถือว่าเป็นชีวิตพิศวง เพราะว่าช่วงนี้นั้น ถือว่าเป็นช่วงบุญเก่า เหล่าเทพเทวดากำลังจะเข้ามาหนุนนำดวงชะตาชีวิต เปิดคำทำนายโบราณโหราศาสตร์ ซึ่งเป็นความลับของสวรรค์ คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น อดีตชาติน่าเหลือเชื่อ เพราะเป็นเหล่าเทพเทวดานางฟ้า และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลงมาจุติเกิดในโลกมนุษย์ ลงมาสร้างบุญบารมี สร้างบุญญาธิการในโลกมนุษย์ คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น ตัวของท่านนั้นพร้อมแล้วหรือยัง ที่จะเข้าไปรับชมรับฟังคำทำนายสุดจะอาถรรพ์ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย ต่อไปนี้บอกได้เลยว่า ตัวของท่านนั้นจะมีเทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานพรให้แก่ท่านด้วยการบอกเลขบอกเบอร์ ต่อจากนี้ดวงชะตาจะเปลี่ยนแปลงไป จากหลังมือกลายเป็นฝ่ามือ จากดวงร้ายก็จะกลายเป็นดวงดี จากที่ไม่เคยมีก็จะกลายเป็นเศรษฐีร่ำรวยทรัพย์สินและเงินทอง เพราะจะมีโชคใหญ่กำลังจะเข้ามาเยือน จากการถูกหวย ถูกลอตเตอรี่แบบไม่ทันได้ตั้งตัว ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ และนี่ถือว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เป็นเพราะบุญวาสนาหรือพรหมลิขิตที่คนมีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น ได้เลื่อนผ่านมาเห็นคลิปนี้ พอคลิปมีเป็นแสนเป็นล้านคลิป ต่อไปจงตั้งใจฟังให้ดีๆ หรือหาที่สงบสงบฟัง เพราะคลิปนี้นั้น ขอบอกคำเดียวได้เลยว่า หาดูได้ยากแล้ว ถ้าทุกคนนั้นพร้อมแล้วไปเริ่มรับชมรับฟังกันได้เลย หลวงปู่ท่านได้แนะนำคนที่มีเส้นกากบาทที่อยู่ตรงกลางฝ่ามือทุกท่าน เอาไว้ว่า ถ้าตัวของทุกท่านนั้นอยากจะดวงดี ดวงเฮง มากยิ่งยิ่งขึ้น ให้ทำตามนี้ ให้ตัวของท่านนั้นกล่าวสาธุ สาธุ สาธุ พร้อมกับเขียนวันเกิด เดือนเกิด ปีเกิดของท่าน มาแล้วกล่าวว่า ข้าพเจ้านั้นพร้อมที่จะรับความร่ำรวย ข้าพเจ้าพร้อมที่จะรับความมั่งคั่งในชีวิต ขอให้ความร่ำรวยและความมั่งคั่ง จงลงเกิดแก่ตัวของข้าพเจ้าด้วยเถิด และที่สำคัญไปกว่านั้น ตัวของท่านนั้นอย่าลืมที่จะปฏิบัติสิ่งที่สำคัญ5อย่างนี้ เพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาบารมีของท่าน 1 คือรักษาศีลห้า 2 ทำดีกับพ่อแม่ 3. หมั่นให้ทาน 4. ให้ท่านนั้นนั่งสมาธิภาวนา และ 5 ให้ท่านนั้นไหว้พระสวดมนต์ก่อนจะนอนในทุกๆคืน และก่อนจะนอนให้ท่านนั้นอธิษฐานว่าขอให้ดวงการเงินการงานของข้าพเจ้าเปิด แล้วชีวิตของท่านนั้นจะดีขึ้น แล้วดวงชะตาจะพุ่งแรง ดวงชะตาชีวิตของท่านจะดีขึ้น และในช่วงนี้ถ้าท่านได้ขออะไร มันก็จะกลายเป็นความจริง คนที่มีลายมือกากบาททุกท่าน ถ้าได้ฟังแล้วถึงกับตกใจ ตามคำสอนของครูบาอาจารย์ และหมอดูทั้งหลายนั้น ได้กล่าวไว้ว่า คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น คือผู้มีบุญ มีวาสนา ชีวิตจะไม่ตกทุกข์ได้ยาก บารมีจะเข้าถึง และความทุกข์จนจะไม่เข้ามาในชีวิต เพราะคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น เป็นผู้ที่มีบุญ มีวาสนาดีลงมาเกิด มีดวงแห่งโภคทรัพย์ มีดวงแห่งความร่ำรวยปรากฏอยู่ รู้แล้วเงียบไว สิ่งนี้ชีวิตร่ำรวยแน่นอน คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น อดีตชาติน่าเหลือเชื่อ ใครคนใดก็ตามที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น ก็ขอแสดงความยินดีด้วย เพราะตัวของท่านนั้นจะหลุดพ้นจากความทุกข์ยากลำบากตากรรมทั้งหลายทั้งปวง ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ เพราะหลวงปู่มหาศิลา สิริจันโทท่านได้กล่าวโอวาทไว้ว่า คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย จะร่ำรวยเป็นเศรษฐี มีทรัพย์สินมากมายมหาศาล สิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทพเทวดาจะอำนวยให้โชคให้ลาภ และอยากสื่อถึงท่านว่า คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น ถึงคราวแล้วที่ชีวิตจะบอกลาความจน เพราะเงินแสนเงินล้านจะหล่นทับแบบไม่ทันได้ตั้งตัว ในปีนี้คนที่มีลายมือกากบาทมีเกณฑ์ที่จะเป็นเศรษฐี ร่ำรวยทรัพย์สินและเงินทอง ขอสวัสดีท่านผู้ฟัง และกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่เข้ามาฟังคลิปนี้ ดวงชะตาชีวิตของคนที่มีลายมือกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ หมอดูหลายสำนักได้ฟันธงในปีพ.ศ. 2567 หลังเดือนธันวาคมนี้ ท่านมีเกณฑ์ดวงชะตาชีวิตจะร่ำรวยเงินทอง เป็นมหาเศรษฐีร้อยล้านพันล้าน ถ้าชีวิตของท่านยังไม่ราบรื่นเท่าที่ควร รวมถึงเรื่องของความรัก ท่านยังไม่ประสบผลสำเร็จ และยังทำบุญกับคนไม่ขึ้น ถึงแม้ว่าท่านนั้นทำอะไรก็ไม่ราบรื่น ก็ขอให้ทุกท่านที่มีลายมือกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ ให้อดใจรออีกนิดเดียว เมื่อผ่านพ้นเดือนธันวาคม ปีพ.ศ. 2567 นี้ไปได้ เกณฑ์ดวงชะตาชีวิต หลังจากนี้ท่านมีเกณฑ์ดวงชะตาพุ่งแรง คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือทำสิ่งนี้เพื่อเป็นการเบิกเอาบุญวาสนา บุญบารมีเก่าออกมาใช้ด้วยวิธีดังนี้ ซึ่งนั่นก็คือการรักษาศีลห้า การรักษาศีลห้านั้นจะทำให้ชีวิตของท่านนั้นมีแต่ความสงบสุข เพราะว่าศีลห้านั้นคือสัญลักษณ์แห่งความร่ำรวย คือสัญลักษณ์แห่งความสงบสุข และสัญลักษณ์แห่งความดี ถ้าท่านนั้นรักษาศีลห้าก็จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นมีแต่ความเจริญก้าวหน้า และอีกอย่างการรักษาศีลห้านั้นยังจะทำให้เหล่าเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษา คอยช่วยเหลือค้ำชูชีวิตของท่าน และชีวิตของท่านนั้นจะได้พบแต่เงินแต่ทอง ได้พบแต่คนดีๆ และให้ตัวของคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้นไหว้พระสวดมนต์ก่อนจะนอน จะทำให้เหล่าเทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้ามาหนุนนำดวงชะตา จะทำให้คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ เป็นคนที่มีดวงแห่งโภคทรัพย์ ดวงแห่งความร่ำรวย และทำให้ดวงชะตามีโอกาสที่จะถูกลอตเตอรี่ร่ำรวยเป็นเศรษฐีทำให้เงินล้านหล่นทับแบบไม่ทันได้ตั้งตัว และสุดท้ายก็คือการให้ทานสิ่งหนึ่งที่ทำให้คนธรรมดาทั่วไป ร่ำรวยทรัพย์สินและเงินทอง บุญกุศลนี้จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นดีขึ้นอย่างก้าวกระโดดทำให้ชีวิตหลุดพ้นจากความทุกข์ยากลำบากตากรรมทั้งหลายทั้งปวง เพราะบุญที่เคยช่วยเหลือคนอื่นนั้นในเวลาที่ตกทุกข์ได้ยาก บุญกุศลที่เคยได้ทำนั้นจะช่วยหนุนนำชีวิตของท่านให้เจริญ จนทำให้ดวงชะตาของคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ จะมีโอกาสสูงที่จะถูกหวย ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ถึงว่าคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น จะปิดตาจับ หลับตาซื้อ รางวัลใหญ่ก็จะเข้าหาอยู่ดี ซึ่งสามารถพูดได้เลยว่าชีวิตของท่านนั้นจะได้พบเจอแต่เรื่องดีๆ คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ บุญเก่าวาสนาเดิม จะส่งผลให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐี เพราะคำทำนายนี้ 55 ปีจะมีเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ในปีพ.ศ. 2567 นี้ สำหรับใครคนใดก็ตาม ที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ เกิดมาเพื่อที่จะร่ำรวย เกิดมาเพื่อที่จะเป็นเศรษฐี แบบเอาช้างมาสูดร้อยตัวพันตัวก็ไม่อยู่ จากที่ไม่เคยถูกหวย ก็จะถูกรางวัลใหญ่อย่างแน่นอน ความร่ำรวยจะเข้ามาหา ต่อจากนี้ไป ดวงชะตาจะเปลี่ยนไป จากดวงร้ายจะกลายเป็นดวงดี จากที่ไม่เคยมีก็จะกลายเป็นเศรษฐีร่ำรวยทรัพย์สินและเงินทอง เพราะจะมีโชคใหญ่กำลังจะเข้ามาเยือน จากการถูกหวย ถูกลอตเตอรี่ แบบไม่ทันได้ตั้งตัว